เผยภาพเรนเดอร์ Moto G สามสิบเอ็ด อาจใช้จอ AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Full HD Plus พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Moto G สามสิบเอ็ด เผยออกมาเป็นครั้งแรกนะครับ โดยเป็นภาพถ่ายของตัวเครื่องจริง แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับ ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็มีภาพเรนเดอร์เผยออกมาแล้วครับ โดยทาง ไนน์ตี้วัน Mobile ได้เผยภาพเรนเดอร์ของ Moto G สามสิบเอ็ด ตัวเครื่องสีฟ้าและสีดำที่มีกล้องหลัง สาม ตัว พร้อมกล้องหน้าแบบเจาะรู ฝังกล้องหน้าตรงกลางขอบจอด้านบน มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่โลโก้ Moto ด้านหลังของตัวเครื่อง และมีปุ่มกดถูกจัดวางอยู่ที่ขอบเครื่องด้านขวาทั้งหมด มีทั้งปุ่ม power ปุ่ม Google Assistant และปุ่มปรับระดับเสียง จากภาพเรนเดอร์ที่เผยมานี้แล้ว ทาง ไนน์ตี้วัน Mobile ยังได้เผยสเปคของ Moto G สามสิบเอ็ด บางส่วนออกมาด้วยครับ โดยจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความคมชัดระดับ Full HD Plus บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จแบบ สิบ วัตต์ และยังมีข้อมูลก่อนหน้านี้ที่คาดว่า Moto G สามสิบเอ็ด จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล และพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลด้านราคาเผยมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ